ถ้าหากว่าคุณผู้ชายเสร็จไวเนี่ย
อืม
คุณผู้หญิงเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
เราก็ต้องดูก่อนว่าเราหลั่งเร็วจริงหรือเปล่า ผู้หญิงไม่ได้มีความชอบแค่ตอนที่สอดใส่เท่านั้น หลั่งเร็วคือมีการสอดใส่นะคะ เอ่อ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็มีการหลั่ง คือถ้าสมมติว่ามันน้อยกว่าหนึ่งนาทีเนี่ย ก็อาจต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ ว่าเรามีภาวะหลั่งเร็วใช่ไหม คุณหมอก็จะมีการรักษานะ
ค่ะ
เป็น stop squeeze technique หรือว่า เออ ทำแล้วยังไม่ค่อยดีนะ
อา
ไปปรึกษาคุณหมอเขาก็จะมียาหรือมีอะไรอย่างเงี้ยที่จะช่วยไม่หลั่งเร็วแล้วกัน อ่ะ ก็ไม่หลั่งเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ไอ้ทีนี้ถ้าสมมติถามว่าผู้หญิงจะรู้สึกยังไง เอาจริงๆคือผู้หญิงไม่ได้มีความชอบแค่ตอนที่สอดใส่เท่านั้น การเล้าโลมก่อนที่จะสอดใส่ก็สำคัญ บางทีมันก็มีความรู้สึกมีความสุขหรือฟินจากการที่เป็นการเล้าโลมเนาะ เออ เล้าโลมอยู่แล้วแหละ อาจจะเป็น จะเป็นแบบตำแหน่ง ซึ่งตำแหน่งที่ ที่ผู้หญิงชอบเนี่ย มันก็แล้วแต่คนอีกนะ จะเป็นหลังหูซอกคอใช่ไหม
ค่ะ
ตรงขาหนีบ ตรงอวัยวะเพศ หรือตรงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการกระตุ้นตรงบริเวณแบบก่อนที่จะมี มีการสอดใส่อะค่ะ เป็นการเล้าโลมอะ ก็คือสำคัญเหมือนกันนะคะ การสอดใส่ก็เป็น ก็เป็นส่วนหนึ่งละกันที่ ที่มันจะทำให้โอเคมันมีโอกาสที่มันจะเสร็จทั้งคู่ใช่ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าสอดใส่เข้าไปสักนาทีกว่าๆ สองนาทีเรารู้สึกว่าจะเสร็จแล้วเนี่ยแต่เรายังอยากจะแบบ
ค่ะ
คือหมายถึงว่าเราสามารถดูคู่เราได้ว่า เขาอยากจะไปต่อหรือเปล่า หรือเขาแบบ เออ เสร็จๆก็คือเสร็จไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ นึกออกไหมเออ
<chuckles> ค่ะ
รีบๆเถอะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็จบใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่า เฮ้ย เขาก็ยังอยากจะไปต่อเนาะ เราก็อาจจะมีการแบบ อ่ะ เอาออกมา แล้วก็มีการเล้าลมอย่างอื่น
เออ
หรือว่าท่าอื่นๆ คือมันมีวิธีการหลายอย่างมากที่ ที่จะสามารถที่จะยืดระยะเวลาการมีเพศสัมพันธ์กันได้
อืม
ซึ่ง ซึ่งการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย คือที่เขาบอกว่า เออ ครึ่งชั่วโมงทีนึง ครึ่งชั่วโมงสี่ที มันไม่ได้สอดใส่อยู่ตลอดเวลาหรอกค่ะ คือมันแบบว่า
ค่ะ
เออ มันก็มีการเล้าโลมนะ
ค่ะ
มีการพัก มีการเบรก มีการเปลี่ยนท่า มีการทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ที่มันไม่ได้เป็นการที่เราแบบใส่อวัยวะเข้าไป ร่วมกันตลอดเวลา
อืม
สี่สิบห้า นาทีเป็นไปไม่ได้
คุณหมอคะ มีคนแชร์บอกว่า สอดใส่ ห้าถึงสิบ นาทีกำลังดี เล้าโลมก่อนหน้านั้นอีก
อืม
ห้าถึงสิบ นาที ประมาณนั้น อันนี้มีคนแชร์นะคะ
อืม
ก็แล้วแต่คู่ด้วยเนาะบางทีเนาะ
ใช่ถูก
ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร